มันขาใครวะ เฮ้ยพี่ เข้าใจไหม เฮ้ยเขานอนเหรอเขาหลับเหรอหรือไง เฮ้ยคนป่า ทุกคน เลยบอกว่า เฮ้ยต้องปีนต้องปีนต้องปีน เฮ้ยพี่กำลังมาตีอยู่ เฮ้ย ทุกคนในคอมีเชือก เฮ้ย เฮ้ยคอแดงเลย หายใจปะวะ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ วันนี้ทุกคนครับผมก็จะพาทุกคนกลับมาที่คนป่าทุกคนนะที่น้ำตกที่ผมเคยพาเขามาแรกๆเลยและตอนนี้เขาก็ได้มาอยู่กันที่นี่ทุกคนนะไม่รู้ว่าอยู่กันกี่คนแต่ว่าทุกครั้งที่ผมมาผมมาเจอเหมือนจะเป็นหัวหน้าเผ่าคนเดียวทุกคนนะที่อยู่ที่นี่แล้วก็คนอื่นเขาก็ไม่ได้บอกผมว่าอยู่ไหนกันแล้วก็เหมือนเขาคงจะไม่อยากบอกทุกคนเพราะว่าผมคิดว่านะ ความปลอดภัยของเขาทุกคนต้องมาก่อนเขาคงไม่อยากจะบอกเราเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งที่เขาอยู่แล้วก็อย่างผมว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเราเขาไม่จำเป็นต้องบอกเราก็ได้ว่าเขาอยู่ไหนหรือว่าเขาทำอะไรหรือว่าเขาจะมาหรือไม่มาอย่างเงี้ยเขาไม่ต้องบอกเราก็ได้แต่ว่าด้วยความที่บอกว่าเขาเกรงใจเราแล้วก็เขาเหมือนเราก็เคยช่วยเหลือเขาไว้เงี้ยเขาเลยบอกว่าเออเขาอยู่อย่างนี้อย่างเงี้ยทุกคนเขาเลยบอกเราได้ทุกคนนะ และ วันนี้ผมก็กะว่าจะมาเยี่ยมเขาทุกคนนะมาเยี่ยมมาดูความเป็นอยู่เขาว่าเขาเป็นไงกันบ้างแล้วก็ <clears throat> วันก่อนที่ผมมากับน้องต้นไม้อะเขาเหมือนอยากให้น้องต้นไม้อยู่ต่อ อยู่กับเขาแบบอยู่ดูแลเขาทุกคนแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ทุกคนเพราะว่าน้องก็ต้องอยู่กับผมแล้วก็ผมก็เป็นห่วงน้องทุกคนนะ แล้วก็ผมก็เตรียมพวกของกินอะไรมามาเตรียมไว้เผื่อถ้ามีอะไรกินอะถ้าเขาหิวแล้วเอาของกินให้เขากินทุกคนในกระเป๋าในเป้นะ นะมีของกินอยู่ทุกคน แล้วก็ที่สำคัญวันเนี้ย ฝนนะเหมือนจะตกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่า ฟ้าครึ้มมากพี่ดี ฟ้าครึ้มมากเลยพี่นะ ค่อนข้างครึ้มแล้วก็ ต้องกลัวฝนตกมากทุกคนเดี๋ยวผมต้องเดินป่าเข้าไปอีกเดินเท้าไปอีกประมาณกิโลกว่าทุกคนนะเพื่อเข้าไปจุดที่อ่าคนป่าอยู่ทุกคนนะจะไปดูไม่รู้ว่าเจอเขาหรือไม่เจอทุกคนแต่ผมขอเข้าไปเยี่ยมเขาดีกว่าไม่อยากปล่อยให้เขาว่าโดดเดี่ยวทุกคนนะ ดูข้างหน้าผมก็เป็นน้ำตกนะทุกคน ธรรมชาติมากพี่น้ำตกแหลมจากธรรมชาติเลยข้างล่างนะทุกคน สวยมากทุกคน โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมทีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ไอทีนะครับผมทุกคนนะก็สามารถให้กำลังใจเราอีกช่องทางได้สนับสนุนเราทุกคนนะดูคลิปเราอย่าข้ามโฆษณานะครับผมขอบคุณมากครับไปเดินทางกันไปดูคนป่าจะเจอหรือเปล่า ไปกันครับทุกคนเดินทางกันแต่ผมชอบน้ำที่มากทุกคนนะ มันใสเป็นธรรมชาติมากพี่ดูดิ เห็นเม็ดทรายเม็ดหินแบบชัดเจนมากทุกคนนะถ้ามีปลาหรือว่ามีพวกสัตว์น้ำปูอย่างเงี้ยทุกคนนะจะเห็นชัดและจะสวยงามมากทุกคนคนคนหนูดิ ฝนเพิ่งจะตกไปไม่นานนะปริมาณน้ำเหมือนจะเพิ่มมาหน่อยทุกคนนะแรงกว่าครั้งที่แล้วผมมาทุกคนเลย ผมชอบมากนะพี่ธรรมชาติแบบนี้นะ มันดูแล้วมันสบายตาสบายใจนะ มีปูหรือเปล่าลองเปิดดูปูเรามีปูจับไปให้คนป่ากินหน่อย เป็นความธรรมชาตินะพี่นะ นั่น มีแมงมุมไม่พี่ไม่เจอปูเลย มีปูมีปลานะพี่นะ ก้อนหินในน้ำห้วยนะนะก้อนหินน้ำตกนั้นแข็งมากนะทุกคนเนี่ยถ้าเราใช้เป็น หินสำหรับยิง ป้องกันตัวเองจากกับหนังสติ๊กทุกคนจะดีมาก พี่ เอฟ ซี ให้หนังสติ๊กมาผมชอบมากทุกคนนะป้องกันตัวได้ดีมากเลย มันช่วยรักษาระยะจากอะไรร้ายๆทุกคนนะ ไว้ดีมากเลยพี่ คือ พกไว้ก่อน จริงก็พกมาส่วนหนึ่งในกระเป๋าแต่ว่าผมอยากได้ เม็ดหินในน้ำตกเนี่ยทุกคนผมชอบมันสะอาดแล้วก็มันรู้สึกว่ามัน เขาเรียกว่าไงมันแข็งทุกคนนะ แข็งมันเหนียวแข็ง ทุกคนพอละวันนี้เดี๋ยวไปกันต่อ ไม่มีปูแล้วคนนะไม่เจอเลย ไม่เจอปูเลย เจอแมงมุม ผมไม่รู้ว่าจะเจอคนป่าหรือเปล่าทุกคนยังไม่สามารถบอกได้นะ จะไปดูไปดูด้วยกันเลยพาพี่ทุกคนไปดูพร้อมกัน ว่าเจอหรือไม่เจอ เห็นมันสวยทุกคน โอ้ ธรรมชาติมากพี่ผมชอบน้ำใสมากแล้วก็ หลังจากฝนตกไปนะทุกคนทุกอย่างเขียวไปหมดทุกคนนะ ไฟป่าที่ไหม้คือดับมอดหมดทุกคนนะ คือมันดีมากทุกคนไฟป่าช่วย ได้ฝนจะทำให้ไฟป่าดับหมดทุกคน ตอนนี้มันคล้ายๆเหมือนพวก ข่าเหรอ หัวต้นกล้วยกล้วยป่าปะ ว่าเป็นกล้วยป่าทุกคนนะ น่าเป็นกล้วยป่า ทางก็ค่อนข้างจะเดินยากนิดนึงเพราะว่าต้องระวังหินลื่นฝนตกใหม่ๆนี้ หินลื่นง่ายมากเลยพี่หินมันลื่นนะ ผมไม่ยืนนะผม อึ๊บอึ๊บ โหสวยมาก สวยจริงไอ้พี่สวยมาก ดูความธรรมชาติดิ มองไปทางไหนก็เขียว น้ำใส ใบบอนก็สดมากโห คือระหว่างเดินทางไปถ้ำคนป่าแค่คนป่าที่น้ำตกผมก็ชมชมธรรมชาติไปในตัวทุกคนนะ ไม่เห็นอะไรมากมาย โอ้สบายตามาก ผมก็พาพี่หลายคนที่อาจจะ อยู่ในเมืองแล้วก็ไม่เคยเจอป่าอย่างเงี้ยก็พามาชมพร้อมกัน ชมบรรยากาศที่นี่ว่าเป็นยังไงบ้าง พี่เห็นตรงนั้นไหม ที่เป็นพวกท่อปูนใช่ไหม ตรงนั้นเป็นท่อที่โดนน้ำป่าพัดมานะทุกคนนะ น้ำป่าพัดภูเขามา ไปพร้อมกันนะทุกคน เดินไปพร้อมกันถ้าลมก็ลมพร้อมกันทุกคน <laughs> ถ้าลื่นล้มก็ลื่นล้มพร้อมกันอ่ะ ไป ก็ เดินมาได้พักหนึ่งนะทุกคนนะระยะนึงละ เดินไปชมธรรมชาติไปทุกคน สวยมากพี่ ต้นไม้ขนาดใหญ่ สวยมากแบบ มันดูเด่นดูสง่ามากอะ อยากเจอพวกต้นไม้ใหญ่ผมรู้สึกผมหลงไหลมากนะ รู้สึกถึงความธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ นี่เป็นโรงน้ำถ้าน้ำมาเพิ่มหรือว่าเยอะกว่านี้ตรงนี้จะน้ำทะลักลงมานะทุกคนนะตรงว่า น้ำมันจะทะลักลงมาอีกเส้นหนึ่งนะทุกคน นี่เป็นเส้นหนึ่งที่น้ำจะไหลลงมาเนี่ยใช่ปะ ถ้าช่วงหน้าฝนตรงนี้ก็จะมีน้ำอีกหนึ่งเส้นสายอีกหนึ่งสายนะคนนะใช่ปะ ตรงนั้นจะเป็นต้นเหมือนจะเป็นต้นไทรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจต้นใหญ่มาก ใช่ปะ แล้วก็มีทอย มันมีทอยของคนที่ หาน้ำผึ้งอะมาตอกทอยเพื่อเอารังผึ้งข้างบนนะ ซึ่งไม่รู้ว่า กล้าได้ไงนะต้นสูงต้นใหญ่เงี้ยผมไม่กล้าแน่นะสูง สูงมาก โอ้พี่พี่ ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้น จริงๆ ปริมาณน้ำเพิ่มเอ้ยมันจะเป็นรอยเท้าใคร เฮ้ยทุกคนเจอปะ รอยเท้าใช่ปะเพราะผมยังไม่ไปฝั่งนู้นนะแล้วก็รอยเท้ามันเป็นเท้าเปล่า ไม่ใช่รองเท้าแบบเหมือนคนทั่วไปนะ เป็นรองเท้าเป็นรอยเท้าเปล่าพี่เจอปะ เนี่ย เหมือนคนป่าจะมาหากินหรือเปล่า ไม่แน่ทุกคนอาจจะเป็นคนป่ามาหากินที่นี่ มันบ่อนี้จะมีน้ำเพิ่มขึ้นนะทุกคน เพราะผมมาครั้งก่อนอะ น้ำยังไม่เยอะมากเท่าไหร่ตอนนี้น้ำแบบเป็นบ่อแล้วนะตรงนี้มันบ่อแล้ว ต้นไทรทุกคนต้นค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคนนะ ก็ร่มมากร่มรื่นมากตรงนี้ ทุกคนเราไป ไปหาคนป่ากันทุกคนนะไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอ มาครั้งก่อนทุกคนนะเขาอยู่บนต้นไม้นะ กิ่งไม้ที่มากันนะต้นไม้ รอบแรกไม่เจอมันเขาแอบอยู่บนที่สูงที่แล้วก็เรามองไม่เห็น กลับมารอบสองมาเจอทีนี้ เห็นต้นไม้มันเขย่าใช่ไหมเราก็เลยสงสัยเข้ามาดูเอ้าคนป่า เราก็ลงมา คุยกับเรา นั่งกินข้าวตรงนี้กันนะทุกคนนะ นั่งกินของกินตรงนี้กัน เดินตามหาคนป่าทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนเพราะมันเงียบมากทุกคน ทุกคนครับมันเงียบๆทุกคนนะผมมา ไม่มีอะไรขยับเขยื้อนในที่นี่ทุกคนเงียบมาก ได้ยินแค่เสียงจักจั่นเสียงนกแล้วก็เสียงน้ำที่ไหลผ่านเราไปนะทุกคนนะ นี่ผมมาเดินลงไปข้างล่างทุกคนนะไปหาดูว่าเขาหากินหาปลาอยู่หรือเปล่า แล้วก็เดินไปบางที ระแวงนะเสียว เสียวลื่นทุกคนเพราะว่าเป็นน้ำตกเนี่ยลื่นไปคือหาข้าวเชิญเจ็บอะทุกคน ต้องค่อยเดินผมขอบางทีถ้ากล้องสั่นไม่ขยับเอ้ยขยับมากเกินไปต้องขออภัยพี่นะทุกคนขอผมต้อง มือข้างยังจับกล้องอีกข้างต้องคอยจับพวกหินไว้ทุกคนนะ กลัวลื่น จับพวกกิ่งไม้บางจุด รากไทรตอนนี้แบบค่อนข้างจะเยอะ คือเหมือนต้นไทรมันขึ้นตรงหินหรือเปล่ามันทำให้หินโดนรากไทรคลุมไปหมดเลยทุกคนจะปะ ก้อนหินก้อนนี้คือโดนรากไทรปิดคลุมเลยนะ มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวของต้นไทรไปแล้วอะ ไปหาคนป่ากัน อยากเจอเขาแย่ทุกคนนะอยากคุยกับเขา อยากมาทำอยากจะให้เขาสบายใจ ให้เขา ไม่ต้องคิดมากทุกคน จุดลื่นมากทุกคน ต้องค่อยเดินไป ยังไงดี ตรงนี้เป็นแหล่งอาหารสำคัญมากทุกคนนะเป็นแหล่งที่แบบสามารถให้พวกสัตว์ป่ามาพึ่งพาได้เลยเนี่ย ลองส่งเสียงดูไหม เผื่อเขาโต้ตอบ ทำไมเงียบจังเลยพี่ ไม่ได้ยินเสียงใครโต้ตอบกลับมาเลย พยายามหามองที่สูงเพื่อเขาเป็นต้นไม้อยู่แต่ก็ไม่เจอทุกคน มันเป็นปลวกใช่ไหมไม่ใช่มดเนาะทุกคน เป็นปลวกเนาะอพยพทุกคน ถ้าปลวกอพยพนี่แบบว่าจะมีฝนตกหนักหรือเปล่า หนีก่อนหรือเปล่าครับต้องหนีหาที่สูงๆหรือว่าที่แห้งๆนี้ทุกคน ที่ที่แบบไม่มีน้ำไปถึงทุกคน พวกปลวกน่าจะอพยพไม่ใช่แค่ปลวกทุกคนนะ พวกมดพวกอะไรต้องอพยพเหมือนกันนะถ้าฝนตกไอ้ถ้าถ้าถ้าฝนใช่ถ้าฝนตกมา ตรงนี้เหมือนแบบ เป็นไฟป่า ไหม้ไปทุกคนนะไฟป่าไหม้ถึงแล้ว มีใครอยู่ไหม สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม เงียบมากเลยพี่เหมือนผมอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ผมอยู่คนเดียวนะทุกคนนะเงียบจริงๆ ทุกคนขอนั่งพักแป๊บนึงนะทุกคนนะแล้วก็เราดูว่าจะมีตรงไหนที่เขาจะออกมาหรือเปล่าหรือว่าจะมี อ่าเขาว่า จุดไหนที่ผมคิดว่าเขาจะอยู่อย่างเงี้ยทุกคนผมขอนั่งพักแล้วก็นั่งคิดก่อนนะทุกคนนะ ทุกคนครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้คนป่าจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ มันเงียบมากทุกคน เหมือนผมอยู่กับสายน้ำแล้วก็เสียงนกแค่นั้นเอง ผมไม่รู้สึกว่าจะมีวี่แววเขาอยู่ทุกคนนะ หรือว่าเขาจะย้ายไปทุกคนนะไม่เขาหรือว่าเขาจะย้ายไปที่อื่น ไปละตั้งถิ่นฐานใหม่อย่างนี้ป่ะทุกคน ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยทุกคนนะเพราะว่า ผมอยากให้เขามีแหล่งหากินดีๆทุกคนนะมีน้ำ มีสัตว์ป่ามีมีสัตว์ป่าให้ให้ให้หากินอย่างเงี้ยแล้วก็มีพวกสัตว์น้ำ ไม่อยากให้เขาต้องแบบ ต้องไปดิ้นรนหา ลำบากเกินนะทุกคนตรงนี้ค่อนข้างจะดีนะทุกคนแต่ว่าด้วยความปลอดภัยไม่รู้ว่า มีพวกไงพงไงพานอ่ะมันเข้ามาถึงนี้หรือเปล่า ก็ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่ได้มาหาเขาตลอดไม่ได้มาอยู่เขาตลอดเวลาทุกคนเราไม่รู้ว่ามีพวกนายพรานมาที่นี่จริงหรือเปล่า แล้วก็ฟ้าก็เริ่มครึ้มทุกคนนะ กลัวฝนตกเหมือนกันทุกคนเพราะผมไม่ได้พกอุปกรณ์ป้องกันฝนเลยทุกคนนะ มาแค่เอ่อ ของกินของของกินที่ผมพกติดติดกระเป๋ามา ไม่พกไฟชีตไม่พกพกร่มหรือว่ากันฝนมาเลยทุกคนนะถ้าฝนตกก็คงต้องหาที่ร่มๆพักก่อนทุกคน ฟ้าเริ่มมืดละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตามหาคนป่าสักแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งแล้วก็ถ้าไม่เจอไงผมค่อยกลับอีกทีนะเพราะว่า ถ้าผมอยู่นานๆก็เสี่ยงกับตัวผมเองถ้าฝนตกหนักเกินก็ไม่ดีเลยเดี๋ยวกลับลำบากกับคนน้ำตกตัวน้ำป่าไหลหลากมาทุกคนนะ ไป ตามหาคนป่าต่อไปเดินตามหาคนป่ากันทุกคน แต่ทุกคน ผมมาถึงบ่อตรงนี้แล้วทุกคนนะ เป็นบ่อที่ผมเคยพาน้องต้นไม้กับคนป่ามาเล่นที่นี่ทุกคนนะ แล้วก็แรกๆที่ผมพาคนป่ามาคนป่าชอบมากทุกคนพอมาเจอบ่อนี้ปุ๊บขอโดดเล่นน้ำก่อนเลยทุกคนนะเป็นพ่อลูกกัน กระโดดน้ำเล่นอย่างเงี้ยทุกคนมันดูอบอุ่นมากเลยพี่ผม เห็นภาพผมอบอุ่นใจแทนนะทุกคนนะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากทุกคน แล้วก็ผมก็พาต้นไม้มาต้นไม้เจอต้นไม้ก็ชอบอีกเหมือนต้นไม้ก็เคยอยู่ป่ามาก่อนทุกคนนะก็เป็นเด็กที่อยู่ในป่ามาก่อนเขาก็ชอบแบบธรรมชาติอย่างนี้ทุกคนนะ เจอปุ๊บกระโดดปั๊บ แบบ เหมือนอะไรไงเขาว่าไงสัมผัสถึงธรรมชาติได้เลยทุกคนว่าน้องๆชอบธรรมชาติมาก ผมจะไปหาคนป่าต่อทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเจอหรือไม่เจอ ผมต้องข้ามตรงไหนไปข้ามตรงนี้ไปเหรอ ปึ๊บเสียวลื่นมาแล้วนะลื่นไปผมก็ตกบ่อทุกคนนะ ลื่นไปตกตกน้ำแน่ ต้องคอยระวัง ถ้าตกไปเนี้ย ก็น้ำลึกพอสมควรนะประมาณเอวประมาณเอวได้ทุกคน ถ้าบางทีเสียงน้ำตกเสียงดังก็ขออภัยพี่นะทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้เอาไม้ติดติดตัวมาทุกคนนะ อึ๊อ่ะ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ เสียงโต้ตอบเลยทุกคน เราก็เสียวลื่นนะต้องคอยมองทาง ทีนี้ผมเคยเอาปลามาปล่อยให้เขาเลี้ยงทุกคนนะ ไม่รู้ว่ายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าอาจจะไปหากินแถวข้างล่างเนี่ยทุกคนเป็นพวกสาหร่ายเยอะแล้วก็พวกพืชวัชพืชเยอะทุกคนนะ มีใครอยู่ไหมครับ อึ๊บ เฮ้ยทุกคน ทุกคนขาใครวะ เฮ้ยพี่ เข้าใจไหม เฮ้ยเขานอนเหรอเขาหลับเหรอหรือไงเขาขอขึ้นไปดูกันทุกคนนะใครวะใครใครวะทุกคนใครใครวะ เฮ้ยพี่พี่ขาคนป่า เฮ้ยคนป่า ทุกคน เลยบอกว่า เฮ้ยต้องปีนต้องปีนต้องปีน อ่ะ อ่ะ คนป่าเฮ้ยพี่คนป่าคนป่า เฮ้ยพี่ในคอมีเชือกทุกคนมีเชือก แล้วเมื่อกี้ทุกคนขอตั้งกล้องนี้ก่อนนะดูเขาก่อน วู้วู้ วู้ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยพี่กำลังมาสติอยู่ เฮ้ย ทุกคนในคอมีเชือก เฮ้ย เฮ้ยคอแดงเลย หายใจปะวะ วู้ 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 มันเขาสลบอยู่ทุกคน ยังหายใจอยู่ทุกคนมันแต่เหมือนสลบอยู่พี่ อืม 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 อืมอืมอืม อืม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ตื่น ตื่น ทุกคนเขาตื่นแล้วทุกคนเขาตื่นแล้ว พี่ เขาตื่นแล้วเขาตื่นแล้ว คนเจอไหม ในคอมีเชือกเมื่อกี้ผมผมไม่สังเกตว่าในกล้องเจอหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อกี้ผมไปแก้เป็นเถาวัลย์ทุกคนไม่ใช่เชือกเป็นเถาวัลย์ ไหวเบ้าไหวเบ้าเป็นไรใครทำ นี่ทุกคนเจอไหม นี่ ตรงนี้เป็นเถาวัลย์ที่โดนรัดคอไว้ทุกคน ใครทำ เขาคิดสั้นหรอทุกคนผมไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่า แล้วก็เฮ้ยนี่ทุกคน เจอไหม เฮ้ยเขาผูกคอตายเหรอ เขาคิดสั้นเหรอนี่รอยตัดรอยขาด มาเขาตัดเถาวัลย์มา จากป่า แล้วก็ตั้งใจจะผูกคอแต่ว่าเถาวัลย์น่าขาดหรือเปล่าทุกคน นี่เจอไหม เป็นรูปเป็นร่างทุกคนใช่ปะ เถาวัลย์จะขาดแล้วเขาตกมาแล้วหมดสติทุกคนอาจจะขาดออกซิเจนชั่วขณะทุกคนผมว่านะ อาจจะขาดออกซิเจนชั่วขณะ หลังเขาแดงคนน่าจะน่าจะ น่าจะตกมาสักพักนึงคนนะตกมาจากเนี่ยจากต้นไอ้เถาวัลย์ที่มันขาดเนี่ยทุกคนจะปะ เฮ้ยพี่เกิดขึ้นอย่างนี้วะ ผมก็หางนานทำไมเงียบจัง ทุกคนดู หลังแดงเผือกเลยทุกคนนะแล้วก็คอเขาจะมีรอยแดงๆผมไม่อยากถ่ายใกล้มากเกินไปใช่ไหม คุณจะไหม เนี่ย แดงๆจากการเสียดสีของเชือกของเถาวัลย์ทุกคน เฮ้ยพี่ อะไรวะ คุณคิดสั้นทำไมอะ เป็นไรใครทำ ใครทำฮู้ ฮู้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 ใครทำนายพรานเหรอปังปังปังเหรอ โอ้ใส่ห่วงอยู่ทุกคน ผมขอ ตั้งกล้องเข้าไปครับถามเขาทีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทุกคนนะ ผมได้คุยเขาถนัดถนัดใช้ภาษามือมากๆมากกว่านี้ทุกคนนะ กล้องลำบากมาก เฮ้ยเขาร้องไห้พี่เขาร้องไห้ เขาร้องไห้พี่ โอ้โห โอ้โห ใครทำ เออ ใครทำนี่เออ เออเออ เออทำเองเหรอทำเองเหรอนี่เหรอเออ ทุกคน เขาบอกว่าทำเองทุกคน เขาคิดสั้นพี่พี่ เขาคิดสั้น โอ้โอ้ลูกครอบครัวอยู่ไหนลูก อยู่ที่อื่นเหรอ ลูกอะไรในป่าเหรอ ป่าเหรอ ไปล่าสัตว์เหรอ โดนฆ่าตายเหรอ อ๋อทุกคนเมื่อเขาแอบออกมาเพื่อคิดสั้นทุกคนเพราะว่าเขาเครียดทุกคนนะ เขาเครียดที่โดนพวกนายพรานไล่เหมือนแบบพวกนายพวกโจรป่านายพรานว่าเหมือนแบบไล่เขามาทุกคนนะ แล้วก็คนที่เสียไม่รู้เป็นคนในแบบในเหมือนแบบเหมือนอารมณ์เหมือนลูกบ้านเขาอะทุกคนแล้วก็เขาไม่สามารถดูแลได้อะทำให้ลูกบ้านเขาตายทุกคน แล้วก็เขาเครียดทุกคนนะเครียดสะสมเขาเลยมาคิดสั้นทุกคนผมคิดว่าอย่างนี้นะพอลูกบ้านที่เสียเหมือนแบบ เขาโดนแบบพวก ชนเผ่าเขาอะ พวกพวกเขาด่าเขาหรือเปล่าวิประจานเขาว่าดูแลกันไม่ได้แบบปกป้องชนลูกลูกบ้านไม่ได้อย่างเงี้ย เราทำให้เขาเครียดเครียดพวกออกมาคิดสั้นทุกคนเพื่อจบปัญหา อู้หู อู้หูแมวแมวไม่คิดสั้นแมวแมวแมวไม่ดีไม่ดีเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้ อืมไม่ดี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 เออเออเออไม่ดีไม่ดีแมวแมว ทิ้งไปทิ้งไป ทิ้งไปเลย ทุกคนครับ ซึ่งผมก็เมื่อกี้ ช่วยชีวิตของ คนป่าไว้ทันนะทุกคนนะซึ่งเขาอะ คือผมขออธิบายพี่ฟังก่อนว่า เขาคิดสั้นทุกคนไม่มีใครทำร้ายเขาหรือว่าไม่มีพวกอะไรมาทำร้ายเขาแต่ว่าเขาเครียดที่ โดนคนในในเผ่าเขาทุกคน เหมือนแบบ ด่าเขาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าเหมือนอารมณ์แบบว่าด่าแล้วเหมือนเขาน้อยใจหรือเปล่าที่ไม่สามารถดูแล คนนั้นที่เขาเสียชีวิตไปทุกคน อารมณ์ด่าทุกคนแล้วก็ทำให้เขาคิดมากเครียดแล้วก็มาคิดสั้นจบปัญหาด้วยการหายไปแล้วก็เสียชีวิตไปอย่างเงี้ยทุกคนมันมันมันไม่ใช่ทุกคนนะซึ่งผมก็พยายามอธิบายทุกอย่างทุกคนแบบทั้งภาษามือภาษาบ้านต่างผมก็พยายามอธิบายแต่ผมก็ไม่ได้ละเอียดไม่ได้เก่งขนาดทุกคนผมก็เอาตัวเขาไปเก็บที่ที่พักเขาทุกคนนะ ผมไม่อยากถ่ายตลอดเวลาเพราะว่าด้วยความที่แบบว่าเขาเขาเกือบจะตายทุกคนเมื่อกี้เขาเกือบจะตายนะซึ่งเขายังมีแค่เหมือนชีพจรเขาเต้นแบบเบามากนะผมสัมผัสตรงคอเราสัมผัสตรงจมูกเขาอะผมปั๊มปั๊มผม ซี พี อาร์ ทุกคนนะ ซี พี อาร์ ที่เคยเรียนมาจากสมัยเรียนทุกคนนะ ซี พี อาร์ ให้เขาแบบฟื้นขึ้นมาเขาก็ตื่นขึ้นมาทุกคนนะ แล้วก็ร้องไห้หวาดกลัวทุกคนนะมันแบบคิดมากทุกคนอารมณ์เหมือนคนเครียดทุกคน โอเคทุกคนผมขอนั่งคุยเขาแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ค่อยเดินทางกลับแล้วพยายามปลอบใจเขาผมก็ทำได้แค่นี้ทุกคนนะไม่สามารถบังคับเขาเยอะแยะทุกคนก็พยายามปลอบใจเขาแล้วก็ พูดสิ่งดีให้เขาฟังทุกคนนะที่ที่ผ่านๆมาทุกคนโอเคทุกคนผมขอนั่งคุยเขาก่อนแล้วก็ยังไงผมคอยอัปเดตให้พี่ดูนะว่าจะเป็นไงต่อทุกคนนะ ขอบคุณมากที่รับคลิปคลิปจนจบทุกคนนะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนสวัสดีครับผม